ละครึ่งทางผมขอเดินไปตรงนี้เลย
ไปรอหน้าวัดได้ไหมแต่ไม่ไม่มีป้ายนะป้ายทิ้งไว้นี่
ไปรอหน้าวัดอยู่หน้าวัดไม่เข้าเขตวัด
ป้ายทิ้งไว้นี่
ไม่เข้าเขต
ทำเป็นว่าพี่ขอร้องแล้วกันเพราะว่าทางฝ่ายรัฐบาลอยู่มัน มันไม่เรียบร้อย
ครับ
มันไม่ได้กลัวอะไรหรอก
ครึ่งทางแล้วกันทิ้งป้ายไว้นี่เลย
เด็กมาวัดไม่เรียบร้อยหรอวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เด็กมาวัดไม่เรียบร้อย
คืออย่างนี้
ครึ่งทางทิ้งป้ายไว้นี่เลยผมเดินไปข้างหน้าวัด
เดี๋ยวดู เราเรามาจุดที่เด็กมาวัดไม่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ
ขอร้องแล้วกัน
พี่น้อง
คือทางเขามันมันเป็นหน้าที่
ไอ้ยังเมื่อกี้มีมา
เข้าใจนะพี่เข้าใจว่า
เด็กมาวัดไม่เรียบร้อย
ไอ้ยังเมื่อกี้มีมากกูไม่ไหวแล้ว
สภาพ
แม้ใครยังมาไม่ถึงก็เข้าใจว่าโอ้ถ้าจะไปวัด ไปไม่ไปก็ได้
ได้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 
นะ
เห็นวิ่งตามตัวห้าร้อยตัวพันพันตลอดเลย
โอ้ครึ่งทางไม่ได้
ขอร้องแล้วกัน เดี๋ยว ปาที่จะคุยเราเรื่องนี้ ปาไม่มีเรื่อง
เห็นเห็นที่ฟูบอกว่า
โอเคครับก็ก็สรุปนะครับว่า เราก็ลองเจรจากับพี่ๆตำรวจเรียบร้อยแล้ว ก็ขอคนละครึ่งทางแล้วก็ดี ขอเพียงแค่นิดเดียวแล้วไม่เอาป้ายไปแล้วขอแค่เดินไปที่วัดนั้นแล้วก็ดีนะครับแต่ว่าพี่ตำรวจก็ ไม่ยอม ก็เราคง ปักหลักอยู่ที่นี่ก่อนถ้าฝนตกหนักมากๆเนี่ยเราก็อาจจะกลับเลยโดยที่เราก็ถ่ายรูปกันตรงที่วัดนี้ ที่ใช่ครับที่วัดที่วัดนี้เลยแล้วก็คงจะกลับเลยคงอาจจะไม่ได้ไปวัดนั้นแล้วถ้าสมมุติว่าเออเรา เราเรารอไม่ได้เราก็อาจจะกลับเลยแต่ถ้าเรารอได้เราก็อาจจะ ไปหลังจากที่เขาเรียบร้อยกันหมดแล้วสามารถที่จะเข้าไปได้แล้วจริงๆครับ
แล้วหลังจากนี้ค่ะจะมีการทำกิจกรรมอะไรต่อจากนี้ไปอีกไหมคะ
ครับเอ่อกิจกรรมเนี่ยเราพยายามทำอยู่เรื่อยๆนะครับแต่เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้เราคิดถึงเรื่องการแพร่ระบาดโควิดเป็นหลักนะครับและการ แสดงพลังอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นอยุธยาเนี่ย จะไม่ได้จัดที่อยุธยาบ่อยนักยกเว้นมีกรณีพิเศษอย่างเช่นวันนี้นะครับที่มีบุคคลสำคัญที่เราต้องการจะเรียกร้องของเขามาที่อยุธยานะครับแต่ถ้าเป็นในช่วงเวลาปกติ เราก็จะรบกวนชาวอยุธยาที่ต้องการอยากชุมนุมแสดงพลัง ให้เดินทางเข้าไปที่กรุงเทพมหานครครับ
ประเด็นหลักๆวันนี้ค่ะถ้าเราได้เข้าไปทำกิจกรรมเราอยากจะสื่อสารอะไรไปถึงพลเอกประวิตรบ้างคะ
สิ่งที่อยากจะสื่อสารไปหาพลเอกประวิตรนะครับ จริงอยู่ครับที่เรามาในวันนี้เป็นประเด็นทางการเมือง ที่ครอบคลุมทุกประเด็น เราต้องการให้คนที่มาจากการยึดอำนาจคนที่มาจากคอสอชอ ยุติบทบาทและลาออกไปจากการควบคุมรัฐบาลแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตรงกับประเด็นที่ คุณประวิตรได้มาวันนี้นั่นคือเรื่องของการจัดการน้ำผมก็เป็นคนเด็กอยุธยาเหมือนกันถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้แต่อยุธยาและประเทศไทยทั้งประเทศมีปัญหาด้านการจัดการน้ำมาเป็นเวลานานมากไม่ใช่เพิ่งเกิด วันสองวันนี้แต่เป็นปัญหาที่ถูกหมักหมม และไม่ได้รับการแก้ไข และพวกเราเชื่อว่า ถ้า กลุ่มรัฐบาลนี้องคาพยพของรัฐบาลนี้ ยังมีอำนาจหน้าที่ในการบริหารประเทศการจัดการน้ำของอยุธยาและประเทศไทยจะไม่มีวันได้รับการแก้ไขเพราะฉะนั้นเราจึงต้องการให้พวกเขา ลาออกยุติบทบาทเสียทีและให้คนที่ ทำเป็นให้ผู้เชี่ยวชาญให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการน้ำเข้ามาทำอย่างจริงจังแก้ปัญหาอย่างจริงจังเสียทีครับ
ความเดือดร้อนในเรื่องของน้ำท่วมที่นี่อะค่ะ เป็นยังไงบ้าง ยังคงมีน้ำท่วมอยู่ต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ครับก็ ปัญหาน้ำท่วมของอยุธยานะครับเกิดขึ้นขึ้นทุกปีนะครับเนื่องจากอยุธยาเนี่ยเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเป็นพื้นที่ที่รับน้ำมาจากทางตอนเหนือนะครับอำเภอที่จะเกิด ปัญหาน้ำท่วมทุกปีส่วนใหญ่เนี่ยครับก็คืออำเภอบางบานบางซ้าย ผักไห่เสนานะครับเป็นพื้นที่ที่รับน้ำอยู่ทุกปีและเป็นปัญหาน้ำที่ เข้ามาทำให้ชาวบ้านและเกษตรกรเดือดร้อนนะครับไม่เพียงแต่เดือดร้อนในหน้าน้ำหลากเท่านั้นแต่ยังเป็นความเดือดร้อนในหน้าที่น้ำแล้งด้วยตอนน้ำหลากน้ำก็มาเยอะมากแต่พอแล้งก็แล้งมากนะครับมันขึ้นอยู่กับการจัดการน้ำขึ้นอยู่กับการบริหารทรัพยากรของประเทศไทยที่เรามีนะครับแต่ในปัจจุบันนี้ ผ่านมากี่ปีกี่ปีกี่ปีก็ไม่มีการจัดการบริหารน้ำอย่างยั่งยืนไม่ใช้ ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช้ วิทยาศาสตร์เข้ามาแก้ปัญหาอย่างแท้จริงแต่ยังมีผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกันอยู่ในปัญหานี้ครับ
วันนี้ค่ะ ทางด้านของอ่า มีการประชาสัมพันธ์จากกิจกรรมของทางด้านพลเอกประวิตรเนี่ยบอกว่าจะมาสร้างความมั่นใจ ในเรื่องของอ่าไม่ให้ซ้ำรอยของปี ห้าสี่ เราเชื่อมั่นไหมคะ หรือว่าเราอยากจะสะท้อนอะไรไปถึงท่านบ้างไหมคะ
ครับแน่นอนครับแน่นอนเราไม่มีทางเชื่อมั่นได้เลยว่า พลเอกประวิตรและองคาพยพในรัฐบาลแห่งนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำในพระนครศรีอยุธยาหรือในพื้นที่อื่นๆที่คุณประยุทธ์เขาก็ไป ไปลงพื้นที่อื่นได้ ถ้าหากว่ายังมีการบริหารจัดการแบบนี้ยังบริหารด้วยระบบอุปถัมภ์ยังบริหารกันด้วยผลประโยชน์อยู่สิ่งที่คุณทำในวันนี้มันก็เป็นเพียงแค่ละครฉากหนึ่งที่บอกว่ามาดูแล้วนะมาแก้ปัญหาแล้วนะแต่ไม่ได้รับการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนอยุธยาหรือจังหวัดอื่นๆก็ยังจะต้องมีปัญหาน้ำแล้งและน้ำท่วมต่อไปครับ
ในส่วนของคุณลูกนัทมองยังไงบ้างคะกับการที่น้องๆสี่คนมาขอทำกิจกรรมแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการเจรจาไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ที่น้องๆตั้งเป้าไว้อะค่ะ
คือผมมองว่าจากจากเมื่อสักครู่นะครับคือเป็นประเด็นที่ชอบธรรมมากๆที่คนในพื้นที่ในจังหวัดนี้เองเนี่ยเมื่อเอาตามขนบธรรมเนียมธรรมดาทั่วไปเลยนะมีแขกบ้านแขกเมืองมาเยือนคือมี
เขาตั้งแถวไม่ให้เราไปหรือว่ามันจะผ่านเส้นนี้วะ
คุณประวิตรเองก็เป็นคนกรุงเทพนะครับหรือหรือต่อให้ต่อให้ภูมิลำเนาไม่ใช่กรุงเทพก็เรียกว่าเป็นเป็นมามาเยือนจากกรุงเทพเนี่ยมามาลง
มันเลื่อนรถแล้วอะ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างใช่มันมันเลื่อนรถ มันว่าถ้า
ที่ อยุธยาเนี่ย
เพราะรถเส้นนี้มันไม่ได้ฝ่าไม่ได้ผ่านเยอะ
จริงๆแล้ว
ถ้ามันจะจอดมันก็ต้องจอดใช่แต่อันนี้มันเลื่อนอ่ะ
นักการเมืองทั่วไปนะครับยิ่งเป็นระดับรองนาย จะต้อง ได้ยิ่งใกล้เลือกตั้งแล้วนะครับท่านควรจะต้อง
เนี่ยเร่งแล้วไม่ตรวจแล้วพี่ผมว่ามาเส้นนี้
อยากเข้าหาประชาชนอยากจะต้องรับฟังเสียงของประชาชนนะครับในความปกติแล้ว ยิ่งช่วงนี้ท่านมีภารกิจอย่างเมื่อสักครู่ก็ทราบว่าโอเคมาเรื่องภารกิจของการบริหารจัดการน้ำ นะครับก็ก็ควรจะต้องฟังจากคนในพื้นที่นะครับควรจะต้องมีวุฒิภาวะมีสติปัญญาที่จะรับฟังปัญหาจากประชาชนแม้เห็นต่างทางการเมืองแม้จะไม่ใช่คนที่จะลงคะแนนเสียงเลือกพรรคการเมืองของท่านนะครับนักการเมืองในในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะไม่มีทางที่จะเอา เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งต้องบอกว่าทุกวินาทีของการที่เจ้าหน้าที่ใส่เครื่องแบบมายืนเนี่ย เป็นก็เป็นเวลางานที่เป็นภาษีของงบประมาณแผ่นดินที่จ่ายโดยประชาชนนะครับจะไม่มีการเบิกงบประมาณเหล่านั้นออกมา
เฮ้ยพี่ เส้นนี้เปล่า
จะต้องบอกว่าเป็นเยาวชนสี่คนนะครับสี่
เส้นนี้หรือเปล่า
สี่ สี่คน ไม่ไม่รวมผมนะผมไม่แค่ผ่านมา ครับ ก็ก็บอกว่ามีแค่สี่คนจริงๆนะครับ
แล้วพี่ว่าเส้นนี้ป่ะผมก็ว่าใช่ นักข่าวเมื่อกี้เนี่ย
จริงจริงๆนะผมผ่านไปแล้วแล้วกลับมาเนี่ย
นักข่าวเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าใช่
มีรถอย่างเมื่อสักครู่ที่เอารูปให้ดูเนี่ยมีรถจีโน่
มันมันต้องมีรถนำเลย ตำรวจมายืนรอ ถ้าผ่านเมื่อไหร่แล้ว
มีมีรถคุมฝูงชนมีอะไรเนี่ยเนี่ย
ถ้าผ่านเมื่อไหร่แล้วมันสลายอ่ะ
เป็นเรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับประชาชนที่ที่แปลกมากนะครับถ้าไปย้อนดู
มันต้องมีรถนำ
การบริหารจัดการน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลรัฐบาลของคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณอภิสิทธิ์ ไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับไม่ไม่เคยมีการปิดกั้นให้ประชาชนเข้าถึง ผู้มีอำนาจในรัฐบาล
เฮ้ย
ที่เขาพึงจะไปร้องขอความช่วยเหลือได้นะครับ อันนี้เป็นความรับผิดชอบขั้นพื้นฐานซึ่งเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผู้มีอำนาจในยุคสมัยนี้ มาแสดงออกถึงความเดือดร้อนที่ที่ไม่ใช่เรื่องของการเมืองนะครับก็ต้องย้ำว่าว่าปัญหาน้ำท่วมก็ไม่ใช่เรื่องการเมืองเลยนะครับอ พอเป็นผู้เห็นต่างหรือว่า จะมาสะท้อนปัญหารัฐบาลชุดนี้พร้อมปิดกั้นทุกช่องทางนะครับจะยอมรับแค่เฉพาะ กลุ่มคนที่เป็นฐานเสียงแล้วเอาดอกไม้มามอบให้แล้วก็ชื่นชมยินดีที่ท่านทำดีแล้วเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์เข้าใกล้ เป็นอีกอีกอีก หลักฐานประจักษ์ ก็คงพูดได้แค่ประมาณเท่านี้ คงคงเลยจุดที่จะบอกว่าผิดหวังเสียใจ กับการตัดสินใจที่ที่จะ เรียกได้ว่า ปฏิบัติกับประชาชนไปแล้วนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เข้าใจว่านายสั่งมานะครับวันนี้ชัดเจนเป็นเป็นประจักษ์
มา
เป็นเป็นหลักฐานประจักษ์เหมือนกันว่า คำว่านายสั่งมา นายเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่ประชาชนนะครับ
นี่นะครับหมาตั้งแถวเรียงกันสักหลายตัวมากครับผม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นู่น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 
ไม่มีอะไร
โอ้โห
เก็บไปแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ดูครับดูครับ ดูครับ
ผมมากันสี่คนพี่
เยาวชนสี่คนนะครับเยาวชนมาแค่สี่คนครับ ดูครับ
ข้างในข้างในข้างใน
ตั้งตั้ง
เยาวชนมาแค่สี่คนนะครับ
พี่ พี่ผมมากันสี่คน
มาแค่สี่คนนะครับ
มีรถหรู มีรถตู้มีรถหรู
โอ้โห
เท่านั้น
มาเป็นโล่เลยครับ
ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาปล่อยผมผ่านเข้าไปได้ไงนะตลกดี
เขาฝ่อมาฝั่งโน้นครับพี่ ฝั่งโน้น ริมฝั่งโน้น
แต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปข้างในนะที่เกี่ยวสร้างปัญหาผมก็
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือผ่านตรงจุดนี้เช่นเดียวกัน
ผมก็ผ่านตรงนี้ไปเลยต้องแบบมองไปแล้วก็แล้วก็กลับมา เมื่อกี้มีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มีโล่มาครับ
มาถึงตรงนู้นเหรอ
นี่ฝั่งนี้นะครับข้ามคลองไปครับ
เดี๋ยวไปดูหน่อยดิมีอยู่ไหม มีอยู่ไหมยังมีอยู่ไหม
ตอน ตอนเอากล้องไปเหมือนจะยกไปเก็บแล้วครับ
ถอยไปแล้ว
พี่เต้ไปเห็นเลยถอยไปหมดเลย มากันสี่คนเอง
โอ้โห
สรุปว่า
มากันสี่คนเองครับ
เนี่ยพี่นักข่าวไปถ่ายไปดูได้รถ
แล้วคือสรุปว่าสรุปว่าตอนนี้ก็คือไปก็ไม่ได้จะกลับบ้านก็ไม่ได้
รถตู้จอดเต็มเลย ใช่ครับไปไหนไม่ได้
เขาก็คือให้เราอยู่ที่นี่ก่อน
ใช่ครับ
กลับบ้านได้เหรอกลับทางนู้น
ขออนุญาตนิดเดียวนะครับนิดเดียว เมื่อกี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับแต่ว่าเออมีพี่ๆตำรวจนะครับถือโล่มา
อืม
นะครับอยู่กองกองหนึ่งกองหนึ่งก็ผมก็ตกใจแบบก็บอกไปว่าเฮ้ยเอ่อพวกผมมาแค่สี่คนแต่ว่าโอเคทางทางพี่ๆตำรวจเขาก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วว่าไม่ไม่ไม่ต้องมาแล้ว
มีการเจรจากันเรียบร้อยแล้วตอนนี้คือความต้องการ
ใช่ครับ คงไม่มีทางที่จะให้เราไปได้รวมถึง ถึงเราไปตอนที่งานกิจกรรมหมดแล้วก็ คงทำอะไรไม่ได้มากมายแล้วคงจะถ่ายรูปกันตรงนี้ทำอะไรกิจกรรมตรงนี้แล้วก็กลับครับ
ก็คือแค่ได้แค่ถ่ายรูปแล้วก็เผยแพร่ว่าเราได้มาทำกิจกรรมแล้วแต่ถึงแม้ว่ามันจะไม่บรรลุเป้าหมายที่เรา มุ่งหวังไว้ตั้งแต่แรกก็คือถือว่าเราพยายามถึงที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ก็เราเราเข้าใจดีครับว่าเขาต้องมีการจัดเตรียมกำลังแล้วก็มีการ ป้องกันตัวเองอยู่แล้วนะครับเราก็รู้รู้อยู่แล้วว่าเราต้องเจออะไรแบบนี้ครับก็ไม่เป็นไรเท่านี้ครับเท่านี้พอ
แล้วเมื่อกี้เห็นมีเจ้าหน้าที่เยอะแยะ
เดินเดินเดินมาดูได้
เขาเขาแค่เขาจัดสรรกำลังมาแล้วเขาก็แค่กำลังดิสแพทออกไปเฉยเราก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายกันเป็นปกติไม่ได้มีอะไร
กลับบ้าน กลับบ้าน
เรากลับออก
มันรถตรงนู้น
อยู่ข้างในครับ
รถเขาอยู่ข้างใน
เขาอยู่ข้างใน
เห็นไหมครับโล่ครับโล่ครับ
จอดนี่นะครับ
เยาวชนมาแค่สี่คนนะครับพกโล่มาครับ
ผมกลับเมืองครับกลับของเมือง
กลับ
ยกกันมาบานเลยครับผม
ครับก็กลับทางนี้นะครับ
ไปกี่กี่คันแล้วกี่คัน
น้องมาคันเดียว
คันเดียวครับ
อ้าวติดกลับ
ค่ะมากันสี่คนมาคันเดียว
อ้าวติดเอาเลย
ครับก็อันนี้ที่อยากให้ดูนะก็คือ
อันนี้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรเขาเตรียมเฉย
ก็มีมีโล่มีอะไรมานะครับตอนแรกก็ตกใจนึกว่าเขา
นี่ครับ
ผมเข้าใจ
จะเอา
นี่ครับทุกคนครับ
ว่าคือส่วนกลางสั่งให้จัดกำลัง
นะครับ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
มาแล้วก็แล้วก็พอไม่ต้องใช้แล้วก็ให้กำลังจะเตรียมกลับเฉยๆป่ะพี่
ไม่ได้ไม่ได้ส่วนกลางไปเป็นหน้าที่พื้นที่ต้องรับผิดชอบในเขตพื้นที่แต่ละจังหวัดอยู่แล้วไม่
โอเคค่ะก็อ่า
อ๋อเวลา
ได้ส่วนกลาง
ผู้ก็มี
เวลารองนายกมาต้องมาอ่าอ่าเอามา
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนไม่ว่ารองนายก
แต่สสอย่างเงี้ย
นัก สสใครมามันต้องเป็นอย่างนี้หมด
แบบศิระเจนจาคะมาก็ต้องมาอ๋อเขาวันนั้นเขาไปภูเก็ตเขาถึงโมโหไม่มาไม่ได้แบบนี้
ไม่เอาไม่พูดไม่ได้
อ๋อ
หาเรื่องไง แล้วเองไปไล่ด้วยเนี่ย
เอ้า
เละเดี๋ยวพี่เละไอ้ทัศน์ไม่เอา
ก็พี่บอกทุกคนเนี่ย
เด็กยาป่ะเรื่องอื่น เรื่องอื่นเยอะแยะแล้วจะไปไล่ด้วยเนี่ย
เอาหน้าโน่ เอาหน้าโน่
เรื่องอื่นเยอะแยะ
ครับเข้าใจครับ
เรียกเองเป็นจุดจุดชนวนแล้วพี่ทำกับมันเนี่ย
พี่แล้วพี่ถามผมก่อนมันชื่อมันอะไรอยู่ด้วยวะผมไม่ลืมชื่อนี้ไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วผมพูดขึ้นมาอย่างนี้
ได้ครับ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 
ที่ถนนก็ที่ถนนนะครับ
นี่ครับบานเลยครับ
ครับครับเข้าใจครับ
เดี๋ยวไปออกทางไปเอาอะไร
เดี๋ยวเราน่าจะถ่ายรูปกันตรงที่วัด
ถ่ายรูปด้วยกันตรงไหนสักที่
ได้เลยก็เขาไม่ไปแล้วเพราะว่าไฟ
ไม่เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาป้ายออกมาทีแล้วก็เชิญพี่นัทมาถ่ายรูปด้วยกัน
ห้าคน
ใช่ครับ เดี๋ยวพอดีป้ายป้ายเก็บไว้ในรถครับรอแป๊บ น้องน้องน่าจะไปเข้าห้องน้ำมาครับ
ตรงมันมีห้องน้ำเหรอตรงนี้
ในวัดมีอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่รู้ว่าตรงไหน
อ๋อโอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวรอเลยไป เออแล้วแล้วแล้วน้ำท่วม อยุธยาตรงตรงไหนบ้าง
ก็เนี่ยครับอำเภอเนี้ยจะเป็นอำเภอที่โดน
ที่น้ำท่วมประจำ
ประจำใช่บางบานเสนาบางซ้าย
อ๋อออกอำเภอที่ปกติทุกปี
ก็คือเป็นอำเภอที่อยู่ใกล้เคียงตรงนี้ซึ่งเป็นอำเภอที่จะอยู่ทางตอนเหนือของอยุธยาเป็นน้ำที่จะไหลลงมาจาก
อะไรนะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่านายกตู่ที่สมุทรปราการเล่นไว้แสบมากจนอยุธยาปีนี้เนี่ยคนไม่ได้
ทางเหนือ
<laughs> คนแทบจะไม่ได้ทราบว่าน้ำท่วมจริงๆก็ยังน้ำท่วมต่อเนื่องอยู่ทุกปี
ก็คือปัญหาน้ำท่วมมันเป็นปัญหาที่สั่งสมหมักหมมาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วคือถ้าไม่มีการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนไม่ได้เอาวิทยาศาสตร์มาแก้ปัญหาไม่ได้เอาประชาชนเป็นที่ตั้งในการแก้ปัญหาไม่มีทางแก้ได้ครับในเรื่องนี้
จริงๆต้องบอกว่าปัญหาน้ำท่วมไม่รู้สำหรับผมนะผมมองว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ที่มาจากเรื่องของการที่เรา ไม่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติคือถ้าเราไปดูเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าในตั้งแต่น่านลงมาเนี่ยคือคือคือผมเนี่ยพอผมไปลอกท่อในกรุงเทพเนี่ยเราพบตะกอนดินแดงดินอะไรที่มันแบบ
ถูกต้อง
โอ้โห
มันไม่ใช่ของที่อยู่ในกรุงเทพคือมันเป็นตะกอนที่ถูกอ่าแบบ แบบ ตกทอดมาตั้งแต่แบบต้นทางมันมาจากการที่เรา มันเราถูกการตัดไม้ทำลายป่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ เอ่อ <clears throat> โครงสร้างเรามันไม่ได้ถูกสร้างมารองรับ ไอการเจริญที่มันไม่เป็นรูปแบบและไม่ได้มีการออกแบบเมืองให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้องถ้าถ้าเรื่องออกแบบเมืองเนี่ยแน่นอนสำคัญแน่นอนเพราะผมเนี่ยส่วนตัวเป็นสถาปนิกครับ
อืม อ๋อเหรอโอเคจะรู้ดีกว่าผม
ครับผมผม ผมสนใจเรื่องนี้นะครับแล้วก็เคยได้ไปดูที่เนเธอร์แลนด์ที่เขาเป็นเจ้าแห่งการจัดการน้ำซึ่งเขามีการจัดการน้ำที่ใช้วิทยาศาสตร์แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาครับแต่ว่า
เออ
เอาเอาป้ายมาเดี๋ยวถ่ายรูปที่นี่
อายุ
เอาป้ายมาเดี๋ยวถ่ายรูปที่นี่
อันนี้เรียนคณะอะไร น้อง รัฐศาสตร์เหรอ
ผมเหรอครับ
หนูเรียนรัฐศาสตร์แต่ว่านี่เรียนสวยค่ะ
อืม สวยคือเศรษฐศาสตร์ใช่ไหม
อ่า ป่วยคืออ่า
นวัตกรรม
คืออะไรนะ
นวัตกรรมพัฒนาสังคมมนุษย์
อ๋อถ้าเป็นคน
เรียนคณะเดียวกับฮิวโก้กับบอลที่เพิ่งโดนจับไปครับมท
อืมที่ ลุง
ที่ติดโควิดกันชุดนั้นนะ
ลุง
ครับพี่
เอาป้ายเอาป้ายมาหน่อยเดี๋ยวเราถ่ายรูปกับพี่ลูกนัทแล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายแล้วเดี๋ยวแยกย้ายแล้วครับอาปูขอบคุณมากครับวันนี้
เออ อ่ะโอเค
ชอบใจดิ
อืม
เฮียชอบใจดิ
เต้อาขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณอาด้วยเช่นกัน
เดี๋ยววันหลังไปกิน
ครับไม่เป็นไรครับอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายมากครับ
อิงอิงจบเลย
อ่ะมาค่ะ ก็คือสรุปก็คือไม่ได้ไปนะทุกคนเสียเวลาชิบหาย ไอเฮีย